กดไป จะลองสตาร์ทดู ว่าไอเนี่ยใช้ได้เปล่า นะ ไอหัวเกียร์ หัวเกียร์เครื่องเจียร์เนี่ยมันมันจะขับได้เปล่ามีคลัตช์โอเค ลองสตาร์ท อ่าติดแล้วเว้ย ใกล้ดูใกล้ เข้าไปอีกเข้าไปใกล้อ่ะดับเอาใหม่เอาใหม่ ลองดูตรงเฟืองอ่ะให้มันหมุน กระเด็นนะเว้ยเฮ้ยมันถ้ามึงดึงมากระเด็นเลยนะเอ้าลุยดิลุยดิ เร่งดิเร่งดิ อ่าเร่งเร่ง ปล่อย